เอาน้ำส้มตำราดเลยลาวผสมฝรั่งเลยพี่น้อง นี่ เข้ากันแซ่บเสยพี่น้อง เอา ครับ นี่ครับ นี่ ชุบแป้งทอดเลย โอเค ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดครับ ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดครับ จะมากินกับเส้นผัดตำเส้นพาสต้าได้ครับเด้อ ถ้าเบิ่งได้ครับ อันนี้กำลังทอดอยู่ครับ นะ เราไปกินเลย นี่กำลังเหลืองเลยครับ แบบทอดกรอบๆ น่ากินมาก กินกับตำเส้นสปาเกตตี้ได้วันนี้เด้อ เส้นสปาเกตตี้ เส้นพาสต้า จะลองเฮ็ดเบิ่งให้เบิ่งครับ ว่าสิแซ่บบ่มื้อนี้ รอเบิ่งรอชมนะครับเด้อ นี่ครับ เหลือง อู้ เป็นไรกินบ่ ไปกินครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จครับ นี่ โอ้ ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอดครับ กรอบๆ เลย นี่ครับ ต้มเส้นสปาเกตตี้กับพาสต้า เอาไว้ตำ อันนี้พาสต้าครับ อันนี้สปาเกตตี้ ประมาณ 11-12 นาที นี่ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตำเส้นพาสต้าผสมสปาเกตตี้ ฝรั่งผสมอิตาลี สวัสดีครับ ครัวชัวร์แนมาแล้วครับ มื้อนี้มีผลาของแปลกๆ นะครับ มื้อนี้สิมีปลาดอลลี่ชุบแป้งทอด แล้วก็เส้นพาสต้าสปาเกตตี้ มื้อนี้เฮ็ดแปลกๆ นะครับ เอาน้ำส้มตำราดเลย ลาวผสมฝรั่งเลยพี่น้อง นี่ นี่ เผ็ดๆ เลยครับ ไปเลย พริกลอยสวน มา บ่รอช้าเด้พี่น้อง โอ้ เส้นเป็นตาแซ่บแล้ว มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ สีสัน ว้า เข้ากันแซ่บเสยพี่น้อง เอา อันนี้ก็เพิ่งทอดใหม่ๆ อุ่นๆ อยู่เลยครับ ปลาดอลลี่ชุบแป้งทอด แซ่บนะ อร่อยมาก ลองเอามือ เส้นสปาเกตตี้กับเส้นพาสต้า นุ่มๆ เข้ากันกับส้มตำเลยพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล ผู้ใดอยู่ครัวมีเด้อครับ ลองเอามาเฮ็ดกินเด้อ มันบ่เฉพาะใส่ซอสอัน ใส่ซอสหยังเกาะ ครับ เออ มันใส่ซอสของสปาเกตตี้อย่างเดียวครับ ไม่เฮ็ดตำก็ได้ แซ่บ อร่อยมาก นุ่ม กรอบ อร่อย ลองมาเฮ็ดกินเด้อ ผู้ใดอยู่ในครัวมี ถ้าต้มแล้วประมาณสัก 10 กว่านาที 12 นาทีอะครับ ต้มเสร็จก็มาเอาน้ำมัน ไผบ่มีน้ำมันพืช ไผบ่มีน้ำมันมะกอก น้ำมันพืชก็ได้ครับ ใส่กันมันติดกัน เส้นพวกเนี้ยครับ ยอด อร่อย เส้นเหนียวนุ่ม อร่อยมาก ครับ สุดยอด รสชาติออกเปรี้ยวหวาน เผ็ด เปรี้ยวหวาน แซ่บ บอกน้อง บอกอยากชวนมากินนำกันเด้ ของมาก ต้นหอมแก้ไข้หวัดได้ดีครับ อร่อย มื้อนี้คิดจะกินครับ อากาศแบบครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฝน กินเผ็ดๆ ก็สิแซ่บเนาะ อร่อย ยอด กรอบ กรอบมาก นี่โรยด้วยไข่ ไข่ปลา น่ากินมาก ขอบคุณเด้อ น้ำปั่นมะพร้าวสดๆ จากสวนบดแบ่งครับ อยู่แถวบ้านเนี่ยครับ เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆ เพิ่นปั่น ชื่นใจ อร่อยมาก หอมหวานมัน <coughs> นี่ไข่ ว้าว เอาแต่ไข่กุ้งกระเด็น ไข่ปู ไข่ปลา พี่น้อง อร่อย โอ้ แซ่บเข้ากันดีพี่น้อง ชอบความเผ็ด อร่อยมาก เส้นยาวดี โรยไข่ปลาเข้ากันมาก แตกกรุบกรุบกรุบในปากเลย มันมาก อร่อย ว่างๆ เฮ็ดเมนูกินนั้นนี่กินนะครับพี่น้อง แซ่บอีหลี คันบ่มีเส้นอันนี้ก็เส้นมาม่าก็ได้ เส้นหมี่เส้นนี้ก็ได้ครับ มาเฮ็ดกิน แซ่บ ยอด ปึ๊บ นี่ อร่อย แซ่บ สิเลอะเด้อครับเด้อ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไข่ปลานะ เป็นไข่ปลา มันไข่ปลา ไข่น้อยๆ หนึ่ง กรุบๆ ครับ กินแต่มันรู้สึกว่าแซ่บครับ มีมายองเนสมาจ้ำเนาะ สุดยอด เนื้อปลาสดมาก อร่อย <coughs> อร่อยดี แซ่บ ออกเปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆ เค็มน้ำปลาร้านิดๆ น้ำปลาร้าของอร่อยนัว แซ่บอีหลีครับ สามารถซดได้เลย ว้าว สุดยอด ใครสั่งไปไม่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังเด้อครับเด้อ แซ่บอีหลี บ่ได้มาโฆษณาให้เพิ่นซื่อๆ เด้อ กินดี เอามาเฮ็ดอีหลีครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเก็บไว้ให้พวกเพิ่นกินนำต่อครับ <coughs> คันกินบ่สุภาพปานใดก็ขออภัยเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนแหน่เด้อครับเด้อ ในเพจเฟซบุ๊กกับยูทูบเด้อครับเด้อ มื้อหน้าก็สิเอาเมนูหยังมาก็สิรอติดตามนะครับเนาะ มื้อหน้าสิหาเมนูแซ่บๆ มาสู่กินครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
เอาว่าสิมากินนำอยู่น่ะ
เอาหวา มาแม่